สวัสดีครับได้เวลาของสเก็ตข่าวครับสเก็ตแรกเป็นเรื่องของคนที่ชอบฟังเพลงที่บ้านนะครับหรือว่าฟังเพลงในรถยนต์ด้วยแผ่นเสียงด้วยเทปด้วยซีดีครับดูครับว่านี่คือคุณพฤติพลประชุมผลครับเป็นมิตรรักนักเพลงนะครับแล้วก็เขาเปิดพิพิธภัณฑ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงแล้วก็หีบเสียงไทยนะครับอยู่ที่ลาดพร้าว สี่สิบสาม คุณพฤติพลนะครับรวบรวมไว้ทั้งหมดเลยนะครับของเก่าของโบราณตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ แล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบัน และนี่คือกระบอกเสียงนะครับฝรั่งที่กำลังสาธิตอยู่นี้คือคุณชองปอล
The
อักนาดนะครับเป็นชาวแคนาดาเชื้อสายฝรั่งเศสนะครับ
machine here on the other side, this machine, Edison had the idea of recording voice.
อธิบายให้ฟัง ว่า กระบอกเสียงอันนี้ครับ
And in the slide on the foil on M.
บันทึกเสียงนะ ครับ ด้วยแผ่นที่เป็นแผ่นดีบุกอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ล้อมรอบทรงกลมที่เรียกว่ากระบอกนะครับหลังจากนั้นครับ
Il était une bergère,
ตะโกน เข้าไปเลยครับ ตะโกนเข้าไปแล้วก็มือหมุนไปด้วยนะครับบันทึกเสียงด้วยการตะโกนนะครับ
une bergère qui gardait ses moutons, qui gardait ses moutons.
แต่ว่าแหมตะโกนด้วยเสียงธรรมดาธรรมดานี่มันเหนื่อยและมันแสบคอครับ หลังจากบันทึกเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ครับฟังเสียงได้เลยครับ
Wow.